สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Enlight Channel
ซึ่งวันนี้กลับมาในช่วงของ IELTS Update เย้
IELTS Update คนดังดาราศิลปินไม่ควรที่จะถูกเปิดเผย
เจอแบบนี้เราจะเขียนยังไงดี บางคนไม่มีไอเดียพี่แบม
มันจะต้องเป็น perspective ของ celebrity คนคนนั้น
แล้วหนูจะไปรู้ได้ไงว่าไอ้ฝั่งที่หนูไม่เห็นด้วยเขาคิดยังไง เขาก็ควรที่จะสามารถ
มีทั้งสองมุมมอง
ใช่สองมุมมองแล้วเขาก็ควรที่จะยอมรับได้ทั้งในคำชมและคำติ แล้ววันนี้นะคะเราก็มี topic writing มาฝากกัน ซึ่งก็เป็น topic ที่เราเจอแล้วก็อุ๊ย รู้สึกว่า relatable กับพวกเรามาก ๆ เลย
ใช่ แล้วที่สำคัญเป็นข้อสอบที่มาจากเดือน September ปี 2023 นี่เองนะคะ
ก็คือวันเนี้ยตอนเนี้ยมันคือเดือน October เนาะก็คือครึ่งของเดือนที่แล้วเองจากวันที่เราถ่าย
ซึ่งก็มีนักเรียนหลายคนที่เจอแล้วก็บอกว่าเอ้ยหนูไม่รู้จะตอบยังไง
ใช
เป็น่คำถามที่เหมือนจะง่าย แต่ก็ไม่ง่ายซะทีเดียวก่อนที่จะไปดูกันนะคะ
ก่อน
ก่อนที่เราจะได้รู้ว่าตอบยังไงถึงจะได้ 7 บวกนะคะใน IELTS นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ กดแชร์ หรือคอมเมนต์คุยกันมาทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ Some people feel that the private lives of celebrities should not be openly published by the media นะคะ หรือว่า should not be shared by the media. To what extent do you agree or disagree?
คำถามในรูปแบบนี้ก็คือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะ
ยังไงบ้าง
บางคนเนี่ยรู้สึกว่า private life ก็คือชีวิตส่วนตัวนะคะของ celebrity หรือว่าของแบบคนดังดาราศิลปิน ไม่ควรที่จะถูกเปิดเผยโดย media ก็คือโดยสื่อ
ซึ่งมันก็มีฝั่งที่ agree กับ statement เนี้ย กับฝั่งที่ disagree กับ statement นี้
ซึ่งถ้าเกิดเราเป็นฝั่ง agree อ่ะหมายความว่าเราเห็นด้วยว่าไม่ควรเปิดเผย แต่ถ้าเป็น disagree นะคะ ก็คือเราไม่เห็นด้วยกับ statement นี้ มีความหมายว่าชีวิตส่วนตัวของดาราศิลปินเนี่ยควรที่จะถูกเปิดเผยโดยสื่อ
ใช่
สื่ออะไรก็ได้นะ เพราะเขาใช้แค่คำว่า media เฉยๆ
ถ้าเกิดเจอโจทย์แบบนี้นะคะ ที่เขาถามว่า to what extent do you agree or disagree นะคะ มีความหมายว่าเราจะต้องสามารถ discuss ได้ทั้งในมุมที่เรา agree และ disagree นะ
แต่เราก็ต้องเลือกไว้ในใจก่อนนะว่าเราอะรู้สึกถึงฝั่งไหนมากกว่ากัน
จุดยืน โดยที่บางคนเนี่ยเจอแบบนี้ก็จะรู้สึกว่า อ้าว แล้วหนูจะไปรู้ได้ไงว่าไอ้ฝั่งที่หนูไม่เห็นด้วยเขาคิดยังไง อันนี้แหละมันเป็น art ของการเขียน essay เลยแหละ คือเราจะต้องแบบ put yourself in their shoes นะคะ
ใช
คือ่เอาใจเขาไปใส่ใจเราว่าไอ้คนที่เขาคิดเห็นอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาน่าจะมาจาก reason แบบไหนเนาะ where are they coming from นะคะ
เพราะฉะนั้นเนาะวิธีการออกแบบ body paragraph นะ อันนี้เราจะพูดถึง body paragraph เพราะว่ามันจะเป็นเนื้อหาละกันเนาะ สมมุติว่าพี่แบมเลือกฝั่ง agree agree ก็คือว่าไม่ควรเปิดเผย พี่แบมก็จะเขียนฝั่ง agree หรือเหตุผล ที่ไม่ควรเปิดเผยชีวิตส่วนตัวเนี่ย2 body paragraph แล้วก็เป็นฝั่งที่อ่ะเปิดเผยได้ 1 body paragraph
ฝั่งที่เราเห็นด้วยมากกว่า หรือเป็นจุดยืนที่เรารู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือมากกว่าเนี่ยเราก็จะต้องมีเหตุผลให้มากกว่า
อืม ใช่
มันก็จะชัดสำหรับคนอ่าน เพราะคนอ่านจบแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ่ะคนเขียน essay นี้เห็นด้วยกับฝั่งไหน
อืมใช่
นะคะ เราลองมาดูกันดีกว่าว่าเอ๊ะเจอแบบนี้เราจะเขียนยังไงดี บางคนไม่มีไอเดียพี่แบมจะเขียนยังไงดี
ใช่บางคนแบบไม่ได้ติดตามเซเลบริตี้เนาะไม่รู้ว่าชีวิตส่วนตัวของเซเลบริตี้มันสำคัญยังไงหรือมันคืออะไรคะไอชีวิตส่วนตัวเนี่ย
อืม เออ ใช่
อะเซเลบเกลคะ
เซเลบท่านหนึ่ง <laughs> ก็
เซเลบเกลชีวิตส่วนตัวของเซเลบริตี้คือยังไงบ้างอะ
คิดว่าเราต้องเอาคำว่า celebrity ออกแล้วเรามองว่าเขาเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งก่อน เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยมีชีวิตส่วนตัวถูกไหมใช่
ถูก
ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามนะคะ จริงๆแล้ว
เราก็ต้องตื่นนอนกินข้าวเข้าห้องน้ำอาบน้ำทุกอย่างมันเหมือนกัน
ไปเที่ยวไปเดินห้าง ไปช้อปปิ้ง
ใช่ใช่
มีเพื่อน
ถ้าวันนี้เราจะพูดถึงมุมที่เป็นการ agree นะคะ ก็จะต้องเป็นการคิดแทนละว่าเอ้ยที่มันไม่ควรที่จะเปิดเผยให้กับ media เนี่ย มันเพื่อใคร
อืม
เกลคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญมาก เวลาเจอโจทย์แล้วเราพยายามจะ form opinion จาก perspective ของโจทย์โจทย์นั้นอะเรากำหนดให้ตัวเองก่อนว่าวันนี้เรามองจากมุมมองไหน
อืม
เรามองจากมุมมองที่เป็น celebrity
เป็นคนคนนั้น
คนนั้นที่กำลังจะโดนเปิดเผย
เออ
หรือเรากำลังมองจากมุมมองของคนทั่วไปที่เป็นคนติดตาม
คนดูเออเป็น audience
อีกมุมหนึ่งก็คือเรามองจากมุมมองของสื่อ เพราะฉะนั้นแค่ว่าการที่เรา establish ออกมาก่อนนะว่าเฮ้ยวันนี้เรากำลังมองจากมุมไหนอยู่เนี่ยมันจะช่วยให้คำตอบของเรามันชัดเจนขึ้น
อืม
แล้วก็
อืม
gap หรือว่า hole ในคำตอบของเราอ่ะมันจะแคบลง
อ่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา
ใช่
agree ว่าไม่ควรที่จะเปิดเผยอะสำหรับพี่แบมพี่แบมมองว่ามันจะต้องเป็น perspective ของ celebrity คนคนนั้น
ก็จะชัด
อืมที่เราก็แบบไม่ได้อยากจะให้ทุกคนมารู้เรื่องส่วนตัวของเราในทุกๆเรื่องเนาะ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวไหม
ใช่แล้วมันก่อให้เกิดอันตรายได้ด้วย
ซึ่งความอันตรายนั้นเนี่ยก็อาจจะมาทั้งในรูปแบบของ stalker หรือจะเป็น mental health problem
ถูกต้อง stalker เนี่ยมาพูดถึงคำนี้ก่อนเนาะก็คือคนที่แบบแอบตามไปในทุกๆที่ในทุกๆกิจกรรมที่เราทำ
เด็กๆที่กำลังดูอยู่
รู้จะรู้ใช่ไหม
จะรู้จักแต่ว่าอาจจะรู้จักเป็นในนามของคำว่าซาแซง
ซาแซงหรือบางทีก็ paparazzi ด้วย
ใช
เออ paparazzi ก็คือเป็นการรุกล้ำความส่วนตัวมากๆเนาะ
่
แล้วการที่มันมีการเผยแพร่ภาพแบบนี้ออกไปที่มันเป็นส่วนตัวที่เราไม่ต้องการให้มันออกไปใน Public อะมันจะมีผลกระทบอะไรที่ตามมา
อืม อืม
Consequence คืออะไร
อืม
หนึ่งเลยคือมันเป็นการเหมือนแบบ provide หรือ allow ให้มันมีพื้นที่ให้คนเนี่ยเข้ามา criticize ได้อะ
อืม
แล้วบางทีอะชีวิตส่วนตัวคิดว่าทุกคนก็เป็นคือแค่เพราะว่าวันนี้เราเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีใครมาจับจ้องอะแต่ว่าศิลปินอะถ้าเขาทำสิ่งเดียวกันกับที่เราทำอะอาจจะมีคนด่าก็ได้อะ
เออถูกต้องสมมุติว่าเราคนธรรมดาใช่ไหมเราอยู่บ้าน
เราก็อาจจะไม่แต่งหน้า
อ่ะ
เราก็อาจจะหน้าสด
สบาย
ใส่ชุดอยู่บ้านธรรมดาธรรมดาบางทีมันอาจจะเป็นเสื้อผ้าที่ดูเก่าหน่อย
อืม
หรือดูไม่สวยงามหรืออาจจะเป็นแบบไม่เข้ากันเพราะว่าเราอยู่บ้านสบายๆแต่ถ้าเกิดต้อง ถูกเผยแพร่ภาพนั้นออกไปอย่างเงี้ย ก็จะทำให้คนอะมารุม
อืม
criticize ได้ แต่ถ้าเราอยู่ของเราปกติเป็นคนปกติอะ
คือขนาดเราเป็นคนปกติอะเรายังไม่แบบมานั่งเซลฟี่
หน้าสดของเราให้คนอื่นดูเลยใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในอิริยาบถที่พร้อมอะ
เออ ถูก ถูกค่ะ <chuckles> อาใช่เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้คนที่ถูกเผยแพร่ภาพเหล่านี้ออกไปเนี่ย
เออ
ต้องมารับกับไอ้คำวิพากษ์วิจารณ์แบบเนี้ย ซึ่งมันก็
มันก็รบกวนกับ mental health คือมันไม่
รบกวนโอ้มันก็
healthy อะทุกคน
ใช่มันไม่ healthy เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นในมุมของ agree ว่า เอ้ย มันไม่ควรเลยนะ กับการที่แบบเราจะปล่อยให้media เนี่ยมา openly share private life ของ celebrity ซึ่ง celebrity เหล่าเนี้ยเขาเป็นมนุษย์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นฝั่งของ disagree บ้าง
โอเค disagree ก็คือว่าควรที่จะถูกเปิดเผย
อืม
ใน private life บางอันน่ะก็คือสามารถเปิดเผยได้
อืม
เช่นอ่ะสมมุติเราเป็นไอดอลละกัน
แล้วเราไปซ้อมหรือว่าเราแบบมีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันก็เป็นส่วนที่ถูกเปิดเผยได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็น inspiration
ให้กับน้องๆ คนอื่นที่แบบ look up to เราอะ
อืม อืม
เออหรือว่าที่ idolize เราเห็นว่าเราเป็นไอดอลอยู่อะมันก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับแบบเยาวชนเด็กๆ
อืม
หรือว่าใครหลาย ๆ คนที่ติดตามพวกเราอยู่
เออ ก็จริงนะคะ แล้วก็ในทุกวันนี้ละกัน เราขอมองว่ามันเป็นทุกวันนี้โซเชียลมีเดียเนี่ย มันก็เป็นเหมือนการ publish private life อยู่แล้วอะ
อ่าถูกต้องใช่
โอ้แค่แบบว่า เออ เรายังมีautonomy ในการที่จะเลือกว่าเราจะเปิดหรือเราจะไม่เปิด
ตรงไหนบ้างอะไรบ้าง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นพี่แบมอะฝั่ง disagree ใน body เดียวที่เราจะเขียน disagree เนี่ยพี่แบมก็อาจจะเขียนไปด้วยเลยว่า แต่จะต้องให้คนคนนั้นน่ะยอมรับ
อืม
คือรับรู้ด้วยนะว่าตรงเนี้ยจะถูกเปิดเผยไป
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบทำโดยไม่ได้รับอนุญาต
อา
คือเปิดเผยได้แต่ต้องได้รับ consent ต้องได้รับอนุญาต แล้วก็ต้องแบบโอเคอะเป็นการพูดคุยกันว่าตรงเนี้ยจะถูกเปิดเผยไปนะ ไม่ใช่เป็นการแอบถ่าย
อ๋อโอเค แสดงว่าถ้ามี consent ถือว่าโอเค
อืม อืม
ถ้าอย่างนั้นพี่แบมพูดมาเมื่อกี้เหมือนกับว่าจะเอนเอียงไปทางฝั่ง agree ป่ะ
อาใช่ๆของพี่แบมพี่แบม agree นะว่ามันไม่ควรที่จะถูกเปิดเผย
อีกอันนึงนะคะในมุมของ disagree ที่คิดขึ้นได้นะคะ
อืม
แล้วก็น่าจะหยิบมาเขียนได้เนาะ
โอเค
ตอนที่พี่แบมบอกว่า เฮ้ย มันก็ควรที่จะ openly share ได้นะ เพราะว่าเขาก็เป็น good เป็นแบบว่า role model ให้ได้
อืม
เกลมองในอีกมุมหนึ่งนะว่าจริง เพราะว่าถ้าเขาเป็น good model คนจะทำตามได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ควรที่จะ openly share ได้ ในมุมที่เขาไม่ดีด้วยเหมือนกัน มันจะได้ไม่เป็นการแบบว่า set expectation ที่มันผิดๆเกี่ยวกับ celebrity เนาะว่าเฮ้ยเขา
อืมอืม
perfect ไปซะหมดเลยอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเราทุกคนก็คือมนุษย์ เพราะฉะนั้นแบบว่าการที่เขาเป็นคนของสังคมเนี่ย
อืม
เขาก็ควรที่จะสามารถ
มีทั้งสองมุมมอง
ใช่สองมุมมองแล้วเขาก็ควรที่จะยอมรับได้ทั้งในคำชมและคำติ สมมุติว่าวันนี้นักเรียนที่กำลังดูอยู่กำลังบอกว่าเอ๊ะหนูอยากอยู่ฝั่ง agree มากกว่า จะเขียนยังไงดีพี่แบม
โอเค ถ้าอยู่ฝั่ง agree เนาะสำหรับ body 1เนี่ย เราก็อยากจะให้เขียนเป็นฝั่งที่เราไม่ได้เลือก ฝั่งที่เราไม่ได้เลือกก็คือเป็นฝั่งว่าแชร์ได้ อันนี้จะอยู่ใน body ที่ 1 ของเรา เราก็จะเขียนไปเลยว่าสามารถเปิดเผยได้ เพราะว่า celebrity เนี่ยสามารถเป็น role model ให้กับใครหลาย ๆ คนได้เนาะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้คนเดินตามได้ อันนี้อาจจะเป็น body ที่ 1 ส่วน body ที่ 2 กับ body ที่ 3 ก็จะเป็นฝั่งที่เราเลือกก็คือฝั่ง agree ว่าไม่ควรถูกเปิดเผย body ที่ 2 พี่แบมก็วางไว้ว่าเราจะพูดถึงว่ามันเป็นอันตรายต่อทางร่างกายเราด้วย
อันตรายในที่นี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องซาแซง stalker ใช่ไหมแบบแอบตามมาที่บ้านเราอ่ะมันน่ากลัว เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะทำลายร่างกายเราหรือคนในครอบครัวเราหรือเปล่า
ส่วน body ที่ 3 ก็คือ body สุดท้ายพี่แบมก็จะเขียนว่ามันส่งผลเสียต่อ mental health พวกแบบภาพ paparazzi ต่างๆ หรืออะไรก็ตามอิริยาบถที่เราแบบไม่ต้องการที่จะให้คนมา criticize ณตรงนั้น
ถ้าเกิดว่าวันนี้เราบอกว่าเอ้ยหนูอยาก disagree ค่ะหนูอยู่ฝั่ง disagree มากกว่าคนที่จะ openly share ก็ต้องเป็นการพูดถึงในมุมที่ agree เนี่ยเป็น body ที่หนึ่ง
ใช่ก็คือฝั่งที่เราไม่ได้เลือกอ่ะจะอยู่
สลับกันละ
body แรก
ใช่ เปิดมา body ที่ 1 ปุ๊บ อาจจะเป็นการบอกว่า เอ้ย การที่มัน media เนี่ยมา openly share เรื่องราวของ celebrity ที่เป็น private นะคะ ก็อาจจะทำให้ celebrity ต้องพบเจอกับ mental health problem
อืม
อ่ะแล้วพอมา body ที่ 2 เราก็จะพูดถึงมุมที่เป็นฝั่ง disagree ละ คือเป็นฝั่งที่เป็นจุดยืนของเราเนาะ ก็จะเป็นการบอกว่า เออ ควรที่จะแชร์นะ เพราะว่าเขาก็เป็น public figure ใช่ไหม แล้วก็อาจจะเป็น good role model ให้กับเด็กๆด้วย
อืม
นะคะ แล้วพอมา body ที่ 3 ก็เป็นการ add on เพิ่มขึ้นไปอีกว่าอีกเหตุผลหนึ่งของการ disagree นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเขา display negative behavior เนี่ยเขาก็ควรที่จะยอมรับคำติหรือว่าคำวิจารณ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยให้สังคมได้เห็น both sides
อ๋อใช่ ให้มันไม่ได้เป็นแบบว่า celebrity คือแบบแม่พระ
เออนางฟ้านางสวรรค์
เออนางฟ้านางสวรรค์คือก็คือเป็นมนุษย์ปกติทั่วไป
ซึ่งพอจบ 3 body นี้ก็ถึงจะเข้า conclusion นะคะ แล้วก็hooray จบ essay
จบแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือใช้เวลาแค่
ใช่
40 นาทีเท่านั้น
ใช่ถูกต้องห้ามเกิน 40 นาทีด้วยนะคะ
โอเค
ซึ่งไอ้ที่พูดพูดมานะคะ ถ้ารวมใน essay เนาะก็จะมี introduction มี body ก็มี conclusion ทั้งหมดนี้ก็จะรวมอยู่ที่ประมาณ 270
ใช่ 250ถึง270
ใช่ minimum ของ IELTS เนี่ยจะอยู่ที่ 250 เพราะฉะนั้นควรเขียนเกินนิดนึง
ห้ามขาดนะ ใดๆก็ตามคือห้ามขาดเด็ดขาดนะคะ ถ้าขาดไปเนี่ยก็คือคะแนนลดแน่นอน
ใช่ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะมีไอเดียไปเขียนกันเพิ่ม
อืม
ใช่ ก็สิ่งที่อยากให้ take away จากวันนี้นะคะ ก็คือเป็นการทำความเข้าใจกับโจทย์นะคะ เป็นการ establish มุมมองว่าเรากำลังมองว่าไอ้ที่บอกว่าดีหรือแย่เนี่ย มันมาจากมุมมองของใคร เพราะว่าต่อให้เป็นโจทย์เดียวกันนะคะ ถ้ามองจากมุมมองที่แตกต่างกันเนี่ย มันก็มีดีและแย่คนละแบบถูกไหม
ใช่
เออเพราะฉะนั้นให้มันเคลียร์ก่อนเนาะว่าเรามองจากมุมไหนนะคะ
ค่ะ
คนอ่านก็จะเคลียร์ไปกับเราด้วย
อันนี้ก็คือ IELTS Update นะคะ วันนี้เลือกเป็น topic writing จากเดือน September ปี 2023 มานะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะแบบช่วยให้น้องๆทุกคนมีไอเดียแล้วก็เข้าใจวิธีการเขียนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าวันนี้เราลงรายละเอียดเรื่องแบบ structure กันนิดหน่อยด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ เรียน IELTS นะคะ หรือว่าคอร์สออนไลน์ของพี่เกลพี่แบมนะคะ ก็ติดตามได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ และรู้สึกว่าคอนเทนต์แบบนี้มีประโยชน์กับเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วพี่ๆก็จะมาอัปเดตคอนเทนต์ข้อสอบ IELTS เนี่ยให้ ดูบ่อยๆเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่ไปสอบ IELTS มาแล้วเจอข้อสอบข้อนี้นะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะลองแบบว่า plan structure มีไอเดียอะไรใหม่ๆเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ๆก็จะเข้ามาดูแล้วก็จะได้ตอบคอมเมนต์กันด้วยนะคะ
โอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย